มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Kru Jo สอนวิทย์เรียนที่ไหนก็เรียนได้ขอแค่มีโทรศัพท์โน้ตบุ๊กและก็อินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะฮะสำหรับวันนี้สิ่งที่เราจะเรียนคืออะไรครับก็คือในเรื่องของ ความแตกต่างของเซลล์พืชและก็เซลล์สัตว์ สำหรับเนื้อหาในวันนี้มีอะไรบ้าง ไปเรียนเลยครับ ก็บอกไปแล้วนะครับว่าเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือความแตกต่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะครับสอนโดย Kru Jo นะครับสหพันธ์ชุดนอกโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 93 นั่นเองนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูความแตกต่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะฮะเรามารู้จักความหมายของเซลล์กันก่อนเลย สำหรับเซลล์นะครับเป็นหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดนะครับเล็กที่สุดนะฮะนักเรียน ย้ำว่า เล็กที่สุด ของสิ่งมีชีวิตทำหน้าที่หรือกระบวนการต่างๆในการดำรงชีวิต ซึ่งรูปร่างของเซลล์แต่ละอย่างจะแตกต่างกันมาก แต่จะมีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกันก็มีนะครับ แตกต่างกันยังไง นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสไลด์ถัดไป ก่อนอื่นเรามาดูครับ ก่อนที่จะมาเป็นร่างกายมนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆเริ่มจากอะไร หนึ่งเลยครับเริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุดบอกไปแล้วว่าคือ เซลล์ คือสิ่งที่เล็กที่สุดนะครับหลายๆเซลล์รวมกันเป็น เนื้อเยื่อนะครับนักเรียน หลายๆเนื้อเยื่อรวมกันเป็นอวัยวะนะครับไม่ว่าจะแขนขาตับไตไส้พุงต่างๆนะฮะ ต่อมาหลายๆอวัยวะรวมกันเป็นระบบ หลายๆระบบรวมกันเป็น ร่างกายนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งมีชีวิตเราเริ่มจากสิ่งที่มีขนาดเล็กที่สุด คือ เซลล์ฮะ บอกไปแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชและก็เซลล์สัตว์ สำหรับสไลด์นี้ นะครับเพียงสไลด์เดียวเนี่ยสามารถทำข้อสอบได้ หลายข้อเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าบอกแล้วว่าออกข้อสอบบ่อยนะฮะจำได้วิเคราะห์ง่าย นะครับทุกอย่างง่ายนิดเดียว เรามาดูหน่วยของสิ่งมีชีวิตนะครับที่เปรียบเทียบระหว่างเซลล์พืช แล้วก็เซลล์สัตว์ นักเรียนมาดูเซลล์พืชครับ อันนี้คือลักษณะของเซลล์พืช ส่วนนี้คือลักษณะของเซลล์สัตว์ ลักษณะของเซลล์พืชนั้นจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะเหลี่ยมครับ ส่วนเซลล์สัตว์นั้นจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะกลม จำไว้ดีนะครับ เซลล์พืชมีลักษณะเป็นเหลี่ยม ส่วนเซลล์สัตว์มีลักษณะกลม นะครับ นี่คือความแตกต่างข้อที่1 ข้อที่2ครับ มีผนังเซลล์ เซลล์พืชมีผนังเซลล์ แต่เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ นักเรียนดูหน้าที่ของผนังเซลล์ก็คือให้ความแข็งแรงกับเซลล์ แต่ถ้าเซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ ความแข็งแรงก็จะน้อยกว่าเซลล์พืชนะครับ หรือทำให้เป็นไงฮะ ถ้าเจอข้อสอบมันจะชอบถามว่า แตก ง่ายฮะ แตกง่าย แตกง่าย คำว่าแตกง่ายคืออะไร แตกง่ายคือมันไม่มีผนังเซลล์ไงครับ จึงทำให้เซลล์นั้นแตกง่ายนั่นเอง อย่าคิดลึกนะครับ ต่อมาคลอโรพลาสต์มีลักษณะเป็นสีเขียว ภายในคลอโรพลาสต์มีอะไรครับ ภายในคลอโรพลาสต์จะมี Chlorphyll ภายในคลอโรพลาสต์จะมี Chlorphyll นะครับ แต่ในเซลล์สัตว์เป็นยังไงครับ ไม่มีคลอโรพลาสต์ แค่นี้ฮะ ออกข้อสอบบ่อยมาก นักเรียนจำไว้นะครับ เซลล์พืชมีลักษณะเหลี่ยม มีผนังเซลล์ และก็มีคลอโรพลาสต์ ภายในคลอโรพลาสต์ มี Chlorphyll ส่วนเซลล์สัตว์จะมีลักษณะค่อนข้าง กลม นะครับ จำไว้ให้ดี ส่วนสไลด์นี้นะครับ อยากให้นักเรียนเห็นในเรื่องของความแตกต่าง ระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ในกรณีที่ เซลล์พืชนั้นมีอะไรบ้าง และเซลล์สัตว์ มีอะไรบ้าง นะฮะ ขอโทษทีนะครับ ปึ๊บปึ๊บ Plant cell หรือว่าเซลล์พืชนะฮะ Animal cell หรือว่าเซลล์สัตว์นั่นเอง เรามาดูสิ่งที่เซลล์ พืช มี แต่ เซลล์สัตว์ไม่มี อย่างที่หนึ่งเลย cell wall หรือว่าผนังเซลล์นั่นเอง 2 คลอโรพลาสต์ 3 แวคิวโอล ใช่ไหมครับ 4 พลาสโมเดสมาตา สี่ส่วนนี้นะครับ เป็น สิ่งที่มีเฉพาะในเซลล์พืชแต่ไม่มีในเซลล์สัตว์นะครับ cell wall คลอโรพลาสต์ภายในคลอโรพลาสต์มี Chlorphyll แวคิวโอลพลาสโมเดสมาตา ส่วนมีในเซลล์สัตว์แต่เซลล์พืชไม่มี มีอะไรบ้าง หนึ่งเลย เซนทริโอลครับ เซนทริโอล 2ไลโซโซม 3 แฟลเจลลัม นะฮะ ส่วนนี้คือสิ่งที่มีในเซลล์สัตว์แต่เซลล์พืชไม่มีนะครับ มีเซนทริโอล ไลโซโซม แฟลเจลลัม นะครับ จดทันไหมเอ่ย ถ้าจดไม่ทันนักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูได้นะครับ แล้วก็ stop แล้วก็จดไปเลย นะอันนี้ความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นั้นครูได้อธิบายไปแล้วนะครับ ทบทวนอีกรอบ เซลล์ เป็นหน่วยพื้นฐานที่ เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาดูว่าก่อนที่จะเป็นร่างกายของเราเริ่มจากอะไร เริ่มจากเซลล์หลายเซลล์รวมกันเป็น เนื้อเยื่อ หลายเนื้อเยื่อรวมกันเป็น อวัยวะ หลายหลายอวัยวะรวมกันเป็น ระบบ หลายหลายระบบรวมกันเป็น ร่างกายนั่นเองครับนักเรียน ความแตกต่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เซลล์พืชมีลักษณะเป็นเหลี่ยม มีผนังเซลล์ มีคลอโรพลาสต์ผนังเซลล์ให้ความแข็งแรง คลอโรพลาสต์ มีสีเขียวภายใน Chlorphyll มี Chlorphyll แต่ในเซลล์สัตว์มีลักษณะกลมไม่มีผนังเซลล์และไม่มี Chlorphyll นะฮะ สิ่งที่อยากให้นักเรียนจดเพิ่มเติมนะครับ Cell membrane Cell membrane หรือเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ cell membrane หรือว่าเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมีหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่านนะฮะ เยื่อเลือกผ่าน คือทำหน้าที่อะไร ควบคุมการเข้าออกของสารต่างๆนั่นเองฮะ ควบคุมการเข้าออกของสารต่างๆฮะ ควบคุมการเข้าออกของสารต่างๆนี่คือหน้าที่ของ cell membrane หรือ เยื่อหุ้มเซลล์นะครับภาษาไทยเราเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์นะ ต่อมานิวเคลียส นิวเคลียส นิวเคลียส นิวเคลียสนักเรียนจำไว้ให้ดีว่ามีหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ ควบคุมการทำงาน ของเซลล์ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับพันธุกรรมอะไรต่างๆนะครับก็คือนิวเคลียสทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ในส่วนนี้ นะครับ สไลด์เพียงไม่กี่สไลด์นะครับสามารถทำข้อสอบได้ขนาดไหนนะครับอันนี้สามารถทำข้อสอบในเรื่องของ O-NET เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวเกี่ยวกับ เซลล์นะฮะเดี๋ยวเราไปลองทำ แบบทดสอบหรือว่า O-NET ของปีเก่าๆที่ผ่านมา ปั๊บ อันนี้เป็น O-NET นะครับของปีเก่าๆที่ผ่านมานะฮะ O-NET อย่ารอช้าครับไปทำข้อที่1กันเลย ข้อที่1ถามว่าศึกษาเซลล์ของสิ่งมีชีวิต4ชนิดได้แก่ A B C D นะครับภายใต้กล้องจุลทรรศน์พบส่วนประกอบของเซลล์ดังตาราง ไม่ว่าจะเป็นผนังเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ นิวเคลียสแล้วก็คลอโรพลาสต์นักเรียนมาอ่านโจทย์ต่อเลยครับ หากนำเซลล์ทั้ง4ชนิดไปแช่น้ำฮะ เป็นเวลา5นาที นำเซลล์ A B C เนี่ยไปแช่น้ำ เป็นเวลา5นาที เซลล์คู่ใดมีโอกาส แตกได้ฮะ ครูย้ำแล้วว่าแตกได้ง่ายคือเซลล์อะไรครับ เซลล์อะไรเอ่ย เซลล์สัตว์ เพราะเซลล์สัตว์เป็นไง ไม่มี ผนังเซลล์นั่นเอง เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์นักเรียนก็ไปดูเลยครับผนังเซลล์ เซลล์ไหนไม่มีผนังเซลล์ก็คือเซลล์ B แล้วก็ C ตอบได้เลยครับว่า B และ C เป็นไงฮะไม่มีผนังเซลล์ดังนั้นเป็นเซลล์สัตว์เซลล์สัตว์เป็นไงแตกได้ง่ายเพราะว่าไม่มีผนังเซลล์ดังนั้นตอบข้อที่2นะครับตอบข้อที่2ก็คือเซลล์ B แล้วก็ C เพราะว่าเป็นเซลล์สัตว์ครับ เซลล์สัตว์ ง่ายเนาะข้อนี้ นะครับ เยื่อหุ้มเซลล์ นะครับสิ่งมีชีวิตหรือว่าเซลล์เนี่ยมีไม่ว่าเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์มีเยื่อหุ้มเซลล์นะฮะ นิวเคลียส คลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์เป็นไง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เป็นเซลล์ สัตว์รู้เลย อันนี้เป็นเซลล์พืชนะครับเซลล์พืชเพราะว่ามีผนังเซลล์มีเยื่อหุ้มเซลล์ นะครับมีผนังเซลล์รู้เลยว่าเป็นเซลล์พืชเนาะ ต่อมา อันนี้ก็เป็น O-NET นะครับ ของปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันเรามาดู โจทย์ถามว่าอะไรออร์แกเนลในข้อใดครับทำหน้าที่ควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่ผ่านเข้า จากออร์แกเนล ควบคุมปริมาณ ของสารที่ผ่านเข้าออก ผนังเซลล์ทำหน้าที่อะไรครับผนังเซลล์ <coughs> ขอโทษทีผนังเซลล์ทำหน้าที่ให้เซลล์แข็งแรงใช่ไหมครับ นิวเคลียสทำหน้าที่ควบคุมอะไรครับการทำงานของเซลล์ ส่วนเยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่อะไร เป็นเยื่อเลือกผ่าน ใช่ไหมครับที่เราเรียนมาเมื่อกี้เยื่อ เลือก ผ่าน คือทำอะไรนั่นเองควบคุมปริมาณและชนิดของสารนั่นแหละครับก็คือคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่3นะครับก็คือเยื่อหุ้มเซลล์จำไว้ดีเป็นเยื่อเลือกผ่านนะฮะ ต่อมา โอเน็ตปี51หากเรียนลองทำดูนะครับ อ่านไปพร้อมๆกันส่วนประกอบใดของเซลล์ที่พบทั้งในเซลล์ พืชและในเซลล์ สัตว์ครับ เรามาดูข้อที่1นิวเคลียสข้อที่2ผนังเซลล์ ข้อที่3 Chlorphyll ข้อที่4คลอโรพลาสต์ครูเชื่อว่าข้อนี้นักเรียนตอบได้ ค่อนข้างเร็วคือตอบข้อที่1ครับนิวเคลียสนั่นเองเพราะว่านิวเคลียสทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์พืชและก็เซลล์สัตว์นะครับดังนั้นพบได้ทั้งเซลล์พืชและก็เซลล์สัตว์ส่วนผนังเซลล์พบเฉพาะในเซลล์ พืชใช่ไหมครับ พืช Chlorphyll Chlorphyll อยู่ในคลอโรพลาสต์ไงฮะ สังเคราะห์แสง ให้อาหารของพืช คลอโรพลาสต์ก็ พืชเช่นเดียวกัน เป็นไงครับทำได้กี่ข้อแล้วเนี่ย 3-4 ข้อแล้ว ต่อมาข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้วกันเนาะเกี่ยวกับ เซลล์นะครับ ให้พิจารณาลักษณะ เซลล์สิ่งมีชีวิต4ชนิด แล้วตอบคำถามครับ เซลล์ A B C D เซลล์ใดเป็นเซลล์ สัตว์ โอเน็ตปี51เซลล์ใดเป็นเซลล์สัตว์ มาวิเคราะห์ทีละเซลล์ครับ เซลล์ A มีลักษณะเป็นไงครับเซลล์สัตว์คือมีลักษณะเป็นไงต้อง กลมใช่ไหมครับ มีคลอโรพลาสต์ไหมไม่มีมีผนังเซลล์ไหมไม่มีเราไปดูว่า A ตอบได้ทันทีเลยว่าเป็นเซลล์อะไรครับ เซลล์พืชนักเรียนทำไมถึงตอบว่าเป็นเซลล์พืชนักเรียนดูสิครับมันมีอะไร มันมีผนังเซลล์ครับ มีผนังเซลล์ แสดงว่าเนี่ยเป็นเซลล์พืชนะครับอย่างนั้น A ไม่ใช่เซลล์สัตว์ เราไปดู B คนละสีไปเลยฮะ B ครับเป็นเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์ ตอบได้เลยว่าเป็นเซลล์ สัตว์ เขียนคำว่าสัตว์ไม่ถูกซะงั้น <laughs> นักเรียนครับครูสลับตำแหน่งครับสอนจนเบลอครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เซลล์สัตว์ครับ เพราะอะไรครับ ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีผนังเซลล์ ถ้าเกิดมีผนังเซลล์มันต้องมีแบบนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยเขาเรียกว่ามีผนังเซลล์ ดังนั้นอันนี้ไม่มีผนังเซลล์ จึงเป็นเซลล์ สัตว์ครับ ง่ายๆเลย ข้อที่4ตอบเลยครับ เซลล์อะไร ตอบได้เลยว่าเป็นเซลล์ พืชนะครับ เหมือนครูได้ยินเสียง <laughs> เซลล์พืชเพราะอะไรฮะ มีผนังเซลล์ชัดเจนเลย ส่วนข้อสุดท้าย ก็ตอบได้เลยทันที เป็นเซลล์สัตว์จ้า เพราะมีลักษณะกลม และไม่มีผนังเซลล์ ดังนั้นเซลล์สัตว์ มี B และก็ D choice ข้อไหนครับ B และ D คือ choice ข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ นี่คือ ความง่ายในเรื่องของเซลล์ นะครับ ความแตกต่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ถ้าเราจำได้เราก็ทำ ข้อสอบได้สบาย นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ Kru Jo สอนวิทย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เรียนที่ไหนก็เรียนได้ ขอแค่มีโน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ และก็อินเทอร์เน็ต สำหรับการเรียนออนไลน์ในช่วงโควิด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ